Review Toy แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันใน เกม Resident Evil 4 นะฮะ chapter ที่ 4 แล้วก็ห่างหายกันไปนานมากนะครับสำหรับเกมนี้นะฮะ ก็ผมก็ยังใช้สูตรเหมือนเดิม ระเบิดแฟลชเอ๊ะ ลืมไปมีแล้วนี่หว่า โอเค มา เริ่มกันเลย ออกประตูไป ก็คราวที่แล้วก็ mission 3ครึ่งถึง4นะ ก็ fail ไปหลายรอบเลยกับการใช้ อันนั้นอะที่กระโดดตรงนั้นอะคราวนี้ผมจะไม่ใช้ละ เดี๋ยวคลิปมันยาวนะ ไม่ได้หมายถึงคลิปแบบนั้นนะครับ ไม่ได้หมายถึงคลิปที่ติดอยู่ตรงกระดาษนะ โอเค หัวระเบิดทำงานหนักเกินไป โอ้ my god โอ้แม่เจ้า เดี๋ยวลดเสียงหน่อย รู้สึกเหมือนเสียงจะดังเกินไป โอเค อ่ะ นัดเดียว เดี๋ยว ประมาณนี้แหละ เอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอ๊ะทำไมยิงไม่โดนเอ้า ก็เล็งโดนอยู่นี่หว่า ขี้โกง ตังก็ยัง infinity อยู่นะ โอเค อ่ะฮะ อ่ะทีนี้ก็มืดเกิน อะไรเนี่ย อ่ะสูงสูง พอดีพอดีนะ โอเค ไป กระโดด ชุบ ชุบ โอเคนะครับผม กระโดด กระโดด โดดสิ ปึ๊บ แป๊บ ปั๊บ ปั๊บ โอเค ข้างบนมีคนหนึ่ง โอเค ได้ ปุ๊บ ชุบ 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 ปุ๊บ ชุบ รอกล่อง โอเค คึบ โอเคนะ เอ๊ะ ไม่ใช่ดิ ใช้นี้ดีกว่า อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะใช้แต่มีดอย่างเดียวนะ โอเค ไม่ใช้ระเบิดไม่ใช้เลยไม่ใช้ RPG เหมือนกันนะใช้แต่มีดผมแค่เอาห้อยหลังๆ เอามาห้อยหลังเท่เท่เฉยๆนะโอเคข้ามตรงนี้ไป อ่ะเล็ง แต่ผมไม่ใช้นะเอามาห้อยหลังให้เท่เฉย เฮ้ยไม่ไปแล้วเฮ้ย โอเค โดด โดด กระโดดอีก ก็จะเจอกับฝูงซอมบี้เยอะแยะ เข้ามาเอ้ย มา เฮ้ยไฟโอ๊ย ไฟไหม้ไฟไหม้ฟัน สม ไม่เก็บ ไหนเนี่ย เป่ามาดิไว้ไม่โดนโอ๊ย ไม่น่าไปท้ามันเลยเฮ้ย เอาไงดีอะ First aid First aid มองไม่เห็น โอเคโอเคโอเค โอ้ย อึ๊บ อึ๊บ อย่าตาย โอ้ยใช้ปืนดีกว่า ไม่ไหวไม่ไหว เก็บเพชรไม่ต้องเก็บหรอกนะ ใช้มีดนี่แหละ โอเค เดี๋ยวกล้อง โอเค เอานี้ออก ข้ามไป เปิดประตู คลิปนี้ก็แค่ไปช่วยแอชลีย์ออกมาเฉยๆนะครับง่ายๆไม่ต้องอะไรมาก กระสุนไม่เก็บ ขึ้นเรือ มา รถจริง โอเค ต่อไปก็ต้องสู้กับยักษ์แล้วสินะ โฮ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 
Selection of what are you buying?
ซื้อ first aid อันดับแรก ปุ๊บแล้วก็ Turn up แห่งกัน ไรเฟิล โอเค มีอะไรให้ขายไหมที่เราไม่ใช้ ก็ คงจะเป็น Rocket Launcher นี่แหละที่เราไม่ใช้ เอาขายไม่ได้อีก เอาช่างมันนะครับ เดี๋ยวไป delete เอา เพราะว่ามันเปลืองเนื้อที่ โอเค เดี๋ยว เอาไว้ข้างบน นี่ก็ไว้ข้างบน ส่วนอันนี้ ไว้ข้างล่าง จัดกระเป๋ากัน น้ำใช้ปืนพก โอเค ปีนบันได วิ่ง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  run boy run ก่อนที่ผมจะมา cast Resident Evil 4 นะ ผมก็ได้ cast Bully ไปนะครับผมก็ อาจจะได้รับชมกันแล้วนะ ก็ จะลง Resident Evil 4 ก็จะลงต่อจาก Bully นะฮะ โอเค เก็บเฉพาะยามา เนี่ย ตอนนี้แหละ ฮะ นัดเดียวจอด เอ้า ไม่จอดวะ เอ้ย เดี๋ยว ลูกซองดิ เฮ้ย ปกติมันนัดเดียวจอดนะเว้ย เฮ้ย ทำไมวะ จิ้ม ว่าจะตื้ออยู่ เฮ้ย ทำไมคราวนี้มันแปลกๆวะ เฮ้ย เดี๋ยวว่าต้องเป็น Rocket Launcher ปึ๊บ เดี๋ยว หนีก่อน ใช้ปืนกลดีกว่า ว่าผมลืมเปิดสูตรว่ะ ช่างมันก่อนเถอะ โอเค กด X ไปก็ตับ ตับ ตับ โอเค ยิงรัวๆเลย ไม่แต่ผมก็ตั้งสูตรยิงนัดเดียวตายนะ ยักษ์ก็เหมือนกันผมก็เคยเล่นแล้ว ยักษ์ก็ยิงนัดเดียวตาย ปุ๊บปีนขึ้นมาตรงตูดแล้วก็ เอ้า ช้าไป เจ็บนั่นน่ะ เดี๋ยวจะคอมไบก่อน เราต้องหาเก็บ green herb ก่อนณจุดนี้ discard ออกไปเลย ยังไม่ตายยังไม่ตาย เอ้ย เอาเลย กว่าจะตาย เสียยาไปตั้งเยอะนะครับผม เข้ามาเช็คตรงนี้สิ เก็บ green herb แล้วอะไรเงี้ยล่ะ นี่คือ ไม่มีอะไรให้เก็บในนี้ ก็ไม่มีอะไรให้เก็บอยู่ดี มีอยู่แค่ประตูเดียวนะครับ โอเค Open เดี๋ยวจบ chapter นี้ ฮึบ Run boy run โดด เฮ้ย ลืมไปมีหมานี่หว่า แหมมันก็ยิงนัดเดียวตายอยู่อะ ถ้าตอนสุดท้ายสู้กับ มีเสียงเด็กเข้ามาก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เป็นน้องข้างล่างอะนะ ไม่ใช่คอมไบ use ใช้นะฮะ โอเคเข้าไป มาทางนี้นะฮะ ครามอัพ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ยไม่ถึงเฮ้ย โถ่ย ปีนบันได เสียงเด็กก็ดังมากนะก็ขออภัยนะครับผม เดี๋ยวรอจังหวะกระโดดเชื่อ ถึง ที่ทางขวามาเล่นเกมกัน เปิดไฟ โอเคนะ ไปที่เรดยก turn เอาผัวไป turn ไม่ใช่ละ turn แล้วก็ turn อีกรอบนึง แล้วก็ turn อีกรอบโอเค ต่อไปก็มี turn รอบเดียวพอ combine เปิดประตู โอเค ไม่มียาให้เก็บเลย มาหาแอชลีย์ เปิดประตู ฮึบ ชุบแน่
Ashley!
แอชลีย์ ไม่เอานี่แน่
Hey, take it easy.
เอ้ยฉันเองเชียร์เลยดิไม่
Calm down.
มาจากไหนเนี่ย นี่
Everything's gonna be just fine.
ฉันได้รับคำสั่งจากท่านประธานาธิบดีให้มา
My name's Leon.
ตามหาเธอฉันชื่อ
I'm under the president's order to rescue you.
เลออน อะไรนะ พ่อของฉันเหรอ
That's right. And I have to get you out of here. Now come with me.
โอเคไปกัน โทรหาในแกนไม่ต้องข้าม ข้ามข้าม
Wait, follow, wait, follow me, wait, follow me, wait.
ผมชอบตอนนี้ที่สุดเลย
Follow me, wait, follow me, wait. Follow me. Wait.
นั่นไงยาเจอละ
Follow me.
ไปทางขวา ลง แอชลีย์ ปุ๊บ go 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 โอเค ออกมา
I'll take the car. Who are you?
นั่นคือใคร
If you must know, my name's Osmund Saddler,
ฉันคือ ออสมอน
the master of this fine
สแตทเลอร์ ฉันจะจัดการแก
religious.
ฉันฉีดไวรัสเข้าคอแกแล้วล่ะ
What do you want? To demonstrate to the whole world our astounding power, of course.
อาจจะได้รับพลัง
No longer will the United States think they can police the world forever.
ใหม่
So, we kidnapped the president's daughter in order to give her our power and then send her down.
ไม่
Leon, I think they shot something in my neck.
ฉันโดนพวกมันฉีดอะไร ไม่รู้ น่ะ
What did you do to her?
นายทำอะไรกับเธอน่ะ
We just planted her a little
อือฮึ
gift. Oh, there's going to be one hell of a party when she returns home to her loving father. <laughs> But before that, I thought I might bargain with the president for some donation. Believe it or not, it takes quite a lot of money to keep this church up and running.
อือฮึ
Faith and money lead you nowhere, Saddler.
ขอข้าม cutscene แล้วกันนะเพื่อคลิปมันจะได้ไม่ยาวเกินไป
Oh, I believe I forgot to tell you.
โอเคนะ คลิปนี้ โอ้โหโอจิน คลิปนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับผม ก็สวัสดีครับ